สถานที่ที่เราจะไปก็คือวัดพระธาตุดอยคำนะคะ จะไปไหว้หลวงพ่อทันใจ ทุกคนมีสิ่งที่อยากจะอธิษฐานแล้วใช่ไหม
มีแล้วค่ะ
บอกว่าอะไรนะกฎก็คือต้องขอได้แค่หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าโลภมาก
Exit แล้วจ้ะ อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะ เกิดไม่ทันนะเนี่ยเพลง เขาก็จะมีขายมะลิ ระหว่างทางเลยเหรอมะลิแก้บน
ใช่
คือเราจอดตรงนี้ไหว้ก่อนแล้วเราค่อยขึ้นไปโอ้ยเพิ่งรู้อ่ะ
ไว้ก่อนแล้วเราค่อยขึ้น
คราวที่แล้วเราก็ไม่ได้แวะตายายนะเราขึ้นไปเลย
ปกติขึ้นไปเลยใช่ใช่ แวะซื้อไหว้ศาลตายายนะคะ ตะกร้าละ30
ทำไมนี้เขียนว่า39เอาปะพวงมาลัยอ่ะ
ซื้อพวงมาลัยถวายข้างบนน่ะเหรอ เจ๊เอากี่พวงอ่ะ
99อันเล็กอันละ2 บาทเป็นเท่าไหร่อะคะ
99พวง
ใช่ให้เขาจัดให้ใหม่เลยนั่นน่ะ
ทำไมขนลุกจังเลยอ่ะจริงจังอ่ะ เคยได้ดอกไม้แล้วนะคะกำลังจะไปไหว้ศาลตายายก่อน เดี๋ยวเราจะต้องซื้อผ้าถุงใส่ก่อนเพราะว่า อุ๊ยอุ๊ย ดอกไม้ต่อพื้นเป็นไรบ้าง
คุณตาทำอะไรคะ
ซื้อผ้าถุง
เรียบร้อยไหมคะ ป้ายต่อไปไปไหนคะ
ไปไหว้พระค่ะ
พระธาตุดอยคำเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน สวัสดี สาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ บารมี แล้วเราสามารถ
ขอได้แค่หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าโลภมาก อย่าโลภมาก
ไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปต่อดีกว่า นี่